ละครสั้น FC เรื่องวุ่นรักคุณสาวฝาแฝดตอนที่ 6 มาแล้วจ้า หลังจากที่เค้กเธอรู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์เธอรีบสำรวจร่างกายทันทีว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนี่นา เอวฉันก็ยังเท่าเดิม เฮ้ย โชคดีไป แล้วถ้าต่อไป ฉันจะต้องทำยังไงเนี่ย ใส่เอวลอยไม่ได้แล้วเหรอ ที่สำคัญ แม่กับพี่จะจับได้หรือเปล่านะ นั่นแหละคือปัญหา แล้วเราจะต้องทำยังไงดี เฮ้ย ช่างมันก่อนเถอะ ยังไม่ถึงเวลาซะหน่อย
นี่ยายเค้กทำอะไรอยู่น่ะหืมพูดคนเดียว กลัวแม่จะรู้เรื่องอะไร ไหน พูดดังๆสิ แม่ไม่ได้ยิน
แม่เหรอ แม่เนี่ย จะมาก็ให้ซุ้มให้เสียงหน่อยสิคะ หนูตกใจจะแย่อยู่แล้วเนี่ย เฮ้ย ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แล้วนี่แม่จะไปไหนคะเนี่ย
อ๋อจำที่แม่เล่าได้ไหมล่ะ ลูกสาวยีติ๋มน่ะ พอดีเขาจะมาผูกข้อไม้ข้อมือน่ะ แม่ต้องไปงานซะหน่อย เฮ้ย หาข้าวกินเองนะวันเนี้ย แม่ว่าจะกลับดึก
อย่างนั้นหรอกเหรอคะ ถ้ายังไง หนูขอไปทำธุระหน่อยนะคะ หนูอยากไปวัดนะคะ ไปทำบุญ
ก็ดีนะ แต่อย่ากลับดึกล่ะ แม่เป็นห่วง ถ้ายังไงปิดบ้านให้เรียบร้อยด้วยล่ะ แม่ไปก่อนนะ ไว้เจอกันนะจ๊ะลูกสาวของแม่
เฮ้ย รอดตัวไปแล้ว ไปทำบุญเสร็จแล้ว ก็ไปหาอะไรอร่อยๆกินดีกว่า อยากกินอะไรก็ไม่รู้
ใบเซียมซีใบนี้บอกว่าคุณจะได้ข่าวดี ทั้งเรื่องเนื้อคู่ และก็เรื่องบุตร ยินดีด้วยนะคะ
หมายความว่ายังไงครับเนี่ย ผมงงจัง
ก็หมายความว่าคุณจะได้เมียเร็วๆนี้ และก็จะได้ลูกด้วยไงคะ ยินดีด้วยคุณพ่อคนใหม่
อ๋อ อย่างนั้นหรอกเหรอครับ เฮ้ย หมอดู คู่กับหมอเดาชัดๆ จะมีลูกได้ยังไง ฉันยังไม่ได้แต่งงาน แต่จะว่าไป ฉัน เฮ้ย ไม่จริงนะ ใช่เหรอ ก็แค่ครั้งเดียวเอง ไม่หรอก แต่ถ้าเป็นจริง ฉันก็พร้อมจะรับผิดชอบนะ ชีส พูดแล้ว ก็นัดเธอ มากินร้านอร่อยของเรากันดีกว่า เธอน่าจะชอบร้านนี้ ดูแล้วน่าจะเป็นร้านประจำของเธอด้วยซ้ำ โอเค สาธุ ขอให้เรื่องร้ายๆผ่านไปทีด้วยเถิด ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ สบายใจแล้ว ไปกินข้าวดีกว่า วันนี้อยากกินปูไข่ดองจัง เห็นเขากินแล้วน้ำลายไหลมากเลย หรือว่าจะกินกุ้งแช่น้ำปลา โอ้โห ไข่ดองน้ำปลาก็ได้ ซูชิดีนะ โอ้ยพูดเลยหิวจัง
เค้ก เค้ก
ใครน่ะ ใครมาเรียกฉัน <laughs> ปีเตอร์ เฮ้ย ทำยังไงดีเนี่ย วันนี้เราก็คงต้องบอกเลิก ให้จริงจังสักที อุตส่าห์ไม่รับโทรศัพท์ คิดว่าจะเลิกไปซะแล้ว ว่าไงจ๊ะปีเตอร์
ผมโทรไปตั้งหลายสาย ทำไมคุณไม่รับ คุณอย่าบอกนะ ว่าคุณจะเลิกกับผม
ก็ทำนองนั้นแหละค่ะ ฉันว่าเราเข้ากันไม่ได้ เราเลิกกันเถอะนะคะ
ไม่ ผมไม่มีวันเลิกกับคุณ ผมรักคุณ ผมรักคุณตั้งแต่แรกเห็น ผมจะเลิกกับคุณได้ยังไง
โถ อิตาบ้า ถ้านายไม่เลิกกับฉัน นายได้เป็นคุณพ่อจอมปลอมแน่ ฉันไม่อยากที่จะทำให้มันเป็นเรื่องแบบนั้นนะ อย่างน้อยฉันก็มีจิตสำนึกพอ ที่จะรู้ว่าอะไรดีไม่ดี พอดี ฉันมีแฟนใหม่แล้วน่ะ เราเลิกกันเถอะ ขอร้อง
ไม่นะเค้ก ผมไม่มีวันเลิกกับคุณ แน่นอน ผมจะไม่ปล่อยคุณไป เข้าใจไหม ไป
ไปไหนคะ ฉันไม่ไปอ่ะ ฉันจะกินข้าว ฉันหิวมากเลย แล้วนี่คุณทำอะไรเนี่ย นี่มันที่สาธารณะนะคะ เฮ้ย
นั่นชีสนี่นา หรือว่านี่จะเป็นแฟนของเธอ และเราล่ะ เราเป็นอะไร เฮ้ย เริ่มงงแล้วนะเนี่ย เธอบอกเลิกกับแฟนของเธอ เพื่อที่จะมาคบเราอย่างนั้นน่ะเหรอ เฮ้ย ตอนอยู่กับเรา เธอก็ใส่ซื่อและบริสุทธิ์ แต่ตอนนี้สิ และนี่เราก็กำลังจะมั่นกันแล้ว เอายังไงดีนะ กินเยอะๆนะเค้ก กินเยอะๆเลย ผมเลี้ยงไหว คุณอย่าเลิกกับผม ขอร้องแค่นั้น เพราะผมรักคุณมาก ขาดคุณไป ผมคงต้องตาย
ฉันขออ้วกได้ไหมเนี่ย โอ้โห เลี่ยนยิ่งกว่าอาหารบนโต๊ะอีกเนี่ย เฮ้ย ว่าแล้วก็คลื่นไส้ขึ้นมาทันทีเลย ฉันขอตัวไปห้องน้ำก่อนนะคะ พอดีรู้สึกอยากจะอ้วกนะคะ นะ
รีบกลับมาเร็วๆนะ ผมคิดถึง และอย่าหายไปแล้ว หายไปลับ ไม่กลับมาล่ะ
ให้ตายเถอะ ใครจะรู้ว่าคุณรักจริงขนาดนี้ ถ้าฉันไม่ท้อง คุณนี่แหละ คือเบอร์หนึ่งของฉันเลย ฉันจะรักคุณ คนเดียว เฮ้ย ไม่สิ ตอนนี้ฉันจะรักใครได้ล่ะ ฉันต้องเป็นคุณแม่ โหย เรื่องมันเศร้า เฮ้ย อดกินปูไข่ดองเลยอะ เฮ้ย น่าเบื่อชะมัดเลย กลับก่อนดีกว่า
เฮ้ย เธออยู่นี่เองเหรอ เราจะทำยังไงกับเธอดี แต่ก็รักไปแล้ว ช่วยอะไรไม่ได้ คุณจะหนีไปไหน ผมบอกให้คุณรอที่ร้านไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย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  อะไรเนี่ย ทำบ้าอะไรของนาย ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ ใครก็ได้ ช่วยด้วยค่ะ อีโจโรคจิตอยู่ตรงนี้ค่ะ
คุณจะร้องไปทำไม คุณจำผมไม่ได้เหรอ ผมแฟนคุณไง
แฟนบ้าแฟนบออะไร ฉันไม่มีแฟน ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ อี นี่ ไอ้โรคจิต ไอ้บ้า ฉันจะแจ้งความจับแก ไอ้คนทุเรศ
อะไรกันเนี่ย เราก็เคยจูบกันแล้วนี่นา เธอโขนเหรอ
ไอ้โรคจิต ไอ้บ้า ช่วงนี้ฉันเจอแต่อะไรแย่ๆอย่างเงี้ย ครั้งนั้นก็ทีนึงแล้ว แล้วยังจะมาตอนนี้อีกเหรอ เฮ้ย ฉันต้องไปทำบุญล้างซวยที่วัดไหนเนี่ย ดูสิ ยังยืนมองฉันอยู่อีกเหรอ เฮ้ย มาสายไปตั้ง10 นาที คุณจะรออยู่หรือเปล่านะ ร้านไหนเนี่ย ตรงไป ใช่แล้ว ร้านข้างหน้านี่เอง
นั่นคุณจะไปไหน โต๊ะเราอยู่ตรงนี้นะ มานั่ง
เราเคยรู้จักกันด้วยเหรอคะ คุณคงจำคนผิดแล้วนะคะ
คุณแฟนผมไง เค้ก คุณคือเค้ก แฟนผม ทำไมผมจะจำไม่ได้ คุณคือแฟนผม
ขอโทษด้วยนะคะ คุณคงเข้าใจผิดแล้วค่ะ เค้กคือน้องสาวฝาแฝดของฉันเอง ครั้งนี้จะถือว่า คุณจำคนผิดนะคะ เย้เค้ก ไปทำเรื่องอะไรอีกเนี่ย เฮ้ย จะว่าไป น้อยคนนัก ที่จะรู้ว่าเราเป็นแฝด อย่างน้อย เขาก็ไม่ได้ทำร้ายเรา
เป็นการบอกเลิก ที่สิ้นคิดมากเลยนะเค้ก เธอมีแฝดเนี่ยนะ เฮ้ย ตลกมาก ถึงยังไง ฉันก็ไม่ยอมปล่อยเธอไปแน่
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ฝากติดตามได้ในวุ่นรักคุณสาวฝาแฝด EP ที่ 7 นะคะ